หลวงปู่ครับพี่น้อง FC ทุกท่านครับ
ครับครับนมัสการครับอาจารย์ครับผม
เจริญพร
มันนี้มีเรื่อง
ก็
ขนลุกมาบอกให้พระอาจารย์หน่อยฟังพี่น้อง
ก็มาบอกให้ฟังก็บอกบุญไปนำเนาะ
ครับ
ครับ
ด้วยทางวัดนี่ก็วัดในนามวัดนี่คือวัดตะกี้ทางบ้านเขาเอิ้นวัดป่าของธรรมนิมิตร
ครับ
แต่ด้วย การยกวัดหรือวัดใหม่เนี่ยคือวัดแห่งนี้เนี่ยมันตกการสำรวจ
ครับ
ก็ได้เอานามของวัดหนองมะเขียบที่มันลอยลำอยู่เนี่ยมาสวมยกวัดเป็นวัด
อืม ครับ
อาจารย์เขามาอยู่ได้3-4 พรรษา 3-4 พรรษามาสร้างบูรณะ วัดแห่งนี้ให้เป็นเพื่อจะให้แลนให้เป็นวัดเกิดขึ้นนะ
ครับ
ก็มีเรื่องเล่าในหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นในวัดนี้ก็อย่างเช่นพระผุดขึ้น3องค์
ปัดโธ่
โอ
ผุดขึ้น้ สมัยนั้นก็เป็นผู้เฒ่าผู้แก่ว่าไงเป็นปู่อาจารย์นี่ล่ะเพิ่นไปเข้าฝันว่ามีพระ
ครับ
อยู่หม้องหันหม้องนี้นะอยู่หม้องทางหลังที่เป็นสิมเก่า
ครับ
เพิ่นก็มาขุดได้ตามฝันได้3องค์
อืม
ในสมัยนั้นพ่ออาจารย์ยัง18ปีอยู่
ครับ
โอ้แต่โดนแล้วตัวนี้เนาะ
พระนี่คือความเป็นมาของถิ่นของวัดแห่งนี้มันมีความศักดิ์สิทธิ์
ค่ะ
อืม
ที่เป็นวัดเก่าอยู่
ครับ
นับว่าเป็นวัดที่มีอาถรรพ์อยู่นะเพราะว่าหลายปีแล้วที่บ่ขึ้นเป็นวัด
อืม
ค่ะ
ครับ
นะ หลังที่อาจารย์แต่ก่อนอาจารย์ก็จำพรรษาอยู่หนองคาย
ครับ
บ่ได้คิดสิว่ามาอยู่นี่
ครับ
บ่ได้คิดเลยแต่ว่าเคยแวะเข้ามาเบิ่งอยู่ช่วงนึงช่วงออกไปเรียน นะพอมาแล้วก็มาเดินปฏิบัติธรรมจงกรมอยู่ร่มโพธิ์
ครับ
นะก็ชาวบ้านส่วนมากที่นับถือก็คือภูมิปู่ บางคนก็มาบนบานแล้วก็เกิดความร่ำรวยอย่างโยมศิริลักษณ์นี่อยู่ไต้หวันก็เป็นสายบุญอาจารย์ก็ส่งเงินปัจจัยมาสร้างศาลสร้างหยังอยู่
อืม ครับ
เพิ่นถือเลข3ตัว
ป๊าด
อืม
3ตัวตรงก็หลายแสนเติบอยู่
ถึงเลขสามตัวเลยบ่
3 ตัวก็เลยส่งปัจจัยมาให้อาจารย์ว่า พระอาจารย์ศาลปู่เนี่ยที่ไปบนไว้ข้าพเจ้าไปบนบานไว้น่ะเกิดความร่ำรวย และถูกโชคเลขถูกเลข3ตัวอีกสิเฮ็ด
ค่ะ
อืม
ศาลเมื่อเท่าใดเหรอว่าซั่นน่ะด้วยความอาจารย์ก็บ่เคยเรียกร้องนำญาติโยม เลยบอกไปบาง 4,000 นี่แหละว่าซั่น
ครับ
เราเลยโอนมาให้10,000อาจารย์เล่มาช่วงนั้นอาจารย์เฮ็ดศาลาพักศพอยู่
อืม ครับ
ประมาณล้านนึง กับเมรุนี่แหละ
อืม
เราเลยเฮ็ดโอนมาให้โดยพระอาจารย์ก็บ่ไปเรียกร้องกับญาติโยม
ครับ
เฮ็ดแล้วเนี่ยหมด 20,000 ตกหมด 20,000 ศาลปู่นี่ที่คนให้ความนับถือเชื่อถือเนาะแต่เก่าคนบ้านเฮาก็เชื่อถือผีเนาะ
โอ้โฮ
ครับ
นะ
ที่มาของศาลปู่ตา
คือว่าวางไว้ๆนี่แมคโครมาหยังกับพระอาจารย์
แต่ก่อนนี่ต้นศรีมหาโพธิ์หรือต้นโพธิ์ในวัดเนี่ยสิมีคนเอาถาดมาตั้งไว้ถึงอาจารย์เบิ่งแล้วมันบ่เหมาะมันบ่งาม
ครับ
ก็เลยทำการสวดถอดสวดถอนโดยแจ้งชาวบ้านว่าถาดของผู้ใดอาจารย์ได้ย้ายเขาริมรั้วเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ได้ให้แมคโครมาขุดแมคโครก็ทำการขุดไปแล้วข้อมันขุดบ่ลง
อืม
ขุดบ่ลง
ครับ
อาจารย์ก็เลยได้ยืนคุ้มเบิ่ง
ครับ
จังทำการขุดได้สำเร็จครับภาวนาในใจแต่ก็บ่เว้าให้ผู้ขับรู้
อืม ครับ
ก็เลยอธิษฐานว่าให้แล้วงานหลังจากนั้นยังมีเหตุการณ์สิเอารถกลับบ้านรถสตาร์ทบ่ติด
อืม
ขึ้นบ่ได้
ไอ้หยา
ก็เลยได้เอา ไว้วัดค้างไว้วัด
ครับ
หลังจากเช้าเพิ่นยังมาเอา
อืม
ซึ่งอาจารย์ฮู้บ่ได้ว่าอวดอุเรมาว่าอาจารย์คิดว่าอย่าว่าเด้อมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นมันก็เป็นไปตามที่คิด เพราะว่าขุดขึ้นมามันมีซากของเก่าอยู่ใต้ธาตุใต้หยังอยู่จังซี่นะมันก็มีของเก่าขึ้นมา บัดนี้ รถนี่ก็เลยเว้าหยอกไม่ออกพอออกดอกเนาะ
ครับ
ทะเบียนเลขรถเรามันเขียนไว้45บัด
อื
<laughs>
ม
แล้วก็เลขโทรเพิ่น ลงท้ายด้วย507บ่อาจารย์บอก บ่แม่นมันบอกเลขท้ายบ่ไม่ออกก็เลยว่าสิดากมันเงื้องเซิงอยู่ซั่นดอก
อืม
หาโศกหาหมาน
อืม
ค่ะ
บอกบุญไปก็หาถูก
พระอาจารย์เฮ็ดศาลาบ่ครับ
เฮ็ดศาลาการเปลี่ยนหลังใหม่
อืม
บัด
ศาลาการเปลี่ยนหลังใหม่นี่ก็สิใช้งบประมาณอยู่หลายหลายล้านอยู่เฮ็ดไว้เพื่อสถานที่นี้เป็นเพื่อคืออาจารย์ตั้งใจว่าจะเฮ็ดเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม
ครับ อืม ครับ
ค่ะ
นะแล้วก็บูรณะวัดให้ถูกต้องนะยกวัดให้เป็นทางการ กับบอกบุญสาธุชนทั้งหลายนี่ล่ะซอยกันบ่แม่นของผู้ใดผู้หนึ่งมันเป็นสถานที่ที่เฮาทุกคนนี่ต้องสร้างบุญบารมีเอาไว้
ค่ะ
ครับ
อ๋อ
อาจารย์ก็เลยพาญาติพาโยมมาเฮ็ดมาสร้าง
สา ครับ
เริ่มแต่มาอยู่เนี่ยก็ได้กุฏิได้4-5หลังแล้ว
ครับ
ศาลาพักศพหลังหนึ่งก็ล้านหนึ่งแล้วก็เมรุมาต่อนี่ก็หมดอยู่400,000แล้วก็ถมที่ถมดินอยู่นี่ก็หลายหมดหลายเติบแล้วล่ะ
อืม
แต่
ได้ยินว่าพระอาจารย์เฮ็ดขันน้ำมนต์ไปบ่ครับน้อย
นี่ค่ะ
เฮ็ดอยู่ นี่พอออกไม่ออกพอยาวนี่ล่ะมาเบิ่งงวดมัน
อืม อืม
ขอถามเลยค่ะอาจารย์บาดนี้เมื่อกี้ยังสงสัยอยู่
เข้าของเพิ่นก็เข้าคักอยู่ดอก
ไอ้จังหวะที่ว่าอันเอาแมคโครมาจกนี่ ศาลที่ว่าสั่นบ่ค่ะ ที่อาจารย์บอกว่าทะเบียนรถแม่นที่ว่าเว้าหยอกโยมนะแหม
ว่า
507บ่ค่ะ
เป็นเบอร์โทร
เบอร์โทร
เราติดท้ายทั้งหลังแมคโครแต่ว่าตัวเคียงนี่หมายเลข45มันติดไว้ทั้งข้าง
ค่ะ 45
อืม
บัดนี้อาจารย์ก็เลยเห็นเลยบ่แม่นเพิ่นบอกเลขท้ายเฮาบ่เพิ่นก็เงื้องดากไว้จังซั่นมันขึ้นบ่ได้อะนะขึ้น
อืม
45เลยบ่ค่ะ
เงื้องขึ้นอยู่จังซี่45กับเบอร์โทรเรา705เบิ่งเอาเด้อพอออกไม่ออกซั่นดอกหาเพิ่นมาให้โชคเฮาซั่นดอก
705 เหรอครับ
705ติ
เว้าอยู่นี่คืองวดนี้
บ่แม่น แม่น507 507
507
507 เอาจดไว้แน่นอน
507 กับ 45
507 705 เอากลับไปกลับมาเนาะ
งวดนี้เห็นบ่ค่ะพ่อ
ในช่วงหนึ่งพระอาจารย์
โอ้พ่อคุณพ่อระวังงวดนี้เนาะ
ช่ วงอาจารย์นี่บ่แม่นว่ามาบอกเลขอาจารย์เว้าไปเรื่อยๆช่วงหนึ่งอาจารย์ที่มักเว้าเลขมันสิมักออก
อืม
สมัยนั้น อาจารย์ได้พระพุทธเมตตา มันมีทั้งหมด108องค์
ครับ
อายุอาจารย์เพิ่นนำมาถวายอายุอาจารย์ตอนนั้นมันชนกัน38 อาจารย์ก็เว้าไปเรื่อยๆจังซี่ล่ะ
อืม ครับ
มันให้ไปตรงเลขออก83สมัยนั้นยุคนั้นพ่อยาวถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1คนนี่เอาพระมาถวาย้ถูกหมดวัด
อื ม โอ
โอ
แสดง
คนละ
้
ว่า
200,000 300,000แบบว่าคือเฮาเว้าอาจารย์เว้าอาจารย์บ่ได้แม่นเป็นพระที่บอกเลยหมายว่าเจียนปากเจียนข้ามมาพูดจับไปสึกมันหันบังเอิญบัดนี้
ครับ
เอาได้รางวัลที่หนึ่งได้บ่พ่อเออปู่พ่อ
คือ พ่อยาวถูกรางวัลที่
ปะโธ
ยาวนี่บ่
1แล้วก็แมคโครคันนี้ในที่มาขุดนี่พระอาจารย์นี่ว่าฟังแต่ก่อนสมัยนั้นเราถูกรางวัลที่1เจ้าของแมคโครผู้นี้
่ ครับ
บ้านเราอยู่ข้างวัดนี่ล่ะ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
เราเคยถึงรางวัลที่ 1นะเราก็เลยซื้อรถซื้อหยังลงทุนแล้วเรามาขุดในวัดนี่แหละอีกนะ
ครับ
ค่ะ
เราเคยถึงรางวัลที่1พร้อมเด้ผู้เจ้าของแมคโครนี่มาขุดนี่
โอ้
ในยุคนั้นมัน4ล้านบ่
ค โอ้โธ่ๆๆแม่น
แม่นบ่สมัยลอตเตอรี่สมัยนั้นบ่
แม่นแม่นครับ
เนี่ยในบ้านเพิ่นอยู่ข้างนี่ผู้เอามาแม่โคมาขุดคือเราเคยถูกรางวัลที่ 1หา
ปัดโธ่
อาจารย์ก็บ่ได้ว่าบอกนะคือหาเจียนปากเจียนคำเนาะ
ครับ
หลงท่วงก็ออกอีหลีเว้าง่ายๆ
หาปู่เพิ่น หลง หามันมาจังซี่
หาออกน้ำปาก
38
ค่ะ
อีหลีเด้อพี่น้อง
45เลขรถเรา
อัยยา
45เลขรถเรา
กับ
45ครับ
ค่ะ
507หามัน มีโศกมีลาภเนาะนั่งอยู่กับแม่ตะเคียนทางหลังก็ได้
ครับ
อันนี้ตะเคียนนี่
ขันน้ำมนต์เด้ปู่
ครับ
อาจารย์เอามา อาจารย์ไปเอาอยู่ใต้วัดนี่ล่ะ
อืม
อืม
เอามามือแรก โยมมาจำศีลน้ำ7 มื้อเอาขึ้นมาถือ100,000
ครับ ปัดโธ่
พระเจ้าก็เลยให้อาจารย์มุ่งหลังคาให้เรานี่ล่ะ
อื
แต่ว่าคนก็มาเอาก็มาถือหลาย
ม ครับ
อันถือหลายซื้อผ้าซื้อแพรมาห้อยบ่แม่นเพิ่นให้มาสร้างบ่แม่นเพิ่นให้มาซื้อผ้ามันพอแล้วล่ะเอาเงินมาซื้อปูนซื้อหินเถี่ย
<chuckles> ครับ
มองมันสิเป็นบุญต่อนี่เนาะ
ครับ
นี่เห็นบ่เนี่ยมาลางคนอาจารย์กลับวัดมาเอาผู้ใดเอาผ้ามาห้อยเขาก็ถือเทื่อละ50,000ก็มี
อืม
เนี่ยโชคไผโชคมันเนาะของมื้อนี้เนาะ
ครับ
ครับ
แต่ว่าบอกให้ฟังเนี่ยคือตามเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
ครับ
อาจารย์มาย่างจงกรมอยู่ใต้ศรีมหาโพธิ์แล้วครับใต้ลูกนี่แต่ก่อนลูกนี่มีมันสิกองอยู่อาจารย์มาอธิษฐานยกขึ้น
ครับ
โอ้ขนคิงลุกวืบๆบ่ได้2จุดนี่มันธรรมดา
อื ม
บัดนี้ถามหน่อยค่ะปู่ขันน้ำมนต์นี่ตัวใดปู่
ไอ้อาจารย์เฮ็ดใบหันได้ไปเบิ่งให้พ่อย่ามมาเบิ่งพากันไปเบิ่ง
เดี๋ยวให้พ่อย่าพาไปเบิ่งเนาะครับเนาะ
พ่อยาวพาไปเบิ่งเนาะว่าตัวใด
ซุ มื้อที่เฮ็ดก็แปลกอยู่เด้บ่ได้เว้าเล่นเด้ อุตส่าห์เอาเทียน2เล่มเป็นขี้เผิ้งแท้น่ะเฮ็ด บ่เป็น
อืม
มือบัดสิเป็นงาม บัดสิขึ้นก็ขึ้นอาการก็งึดงวดมันออกอิหยัง690บ่
อืม
609งวดใด
อัน906
เข้าเต็มๆเลย
อืม
อืม
อาจารย์ก็งึดอยู่มันเป็นทั้งเทียบกับเฮาบ่ฮู้นะมันเกิดขึ้นจากอิหยัง
แล้วก็กลับ งวด2772นี่มันออกมา277
มันก็เป็นของมันเองเนาะตามธรรมชาติเนาะแต่ว่างวดตั้งใจไปจุดให้มันเป็นมันหันบ่เป็น
อืม
เป็นหยดธรรมดา
ขึ้นง่ายหลายแต่พ่อบ่อยู่
ครับผม
ก็แปลกใจอยู่ อันนี้คือปาฏิหาริย์ธรรมชาติเนาะเฮาก็เว้าเป็นธรรมชาติเป็นธรรมที่เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
ครับผม
งวดงวดนี้เอาเล
เป็นนิมิตฝันนะปู่เนาะเป็น
นี่
ขรถไปซะก่อน
เลขนี่ก็เว้าฟังแล้วมันคือเงื่องดากใส่จังซี่ซั่นดอกอันมันขึ้น เขาเอิ้นว่าขึ้น
ขึ้นรถแก้รถนะครับเนาะ
ขึ้นรถแก่รถบ่ได้มันดับค่าหันข้ามขึ้น
โอ้
รถเราหันมีนี่แหละตามนี่แหละ
อัศจรรย์
45กับ507นี่นะครับ
นั่นล่ะอาจารย์เลยเว้าหยอกไม่ออกคือว่าเชื่อเด้อว่าซั่นเพิ่นมาเงื่องเลขท้ายให้แล้วซั่นดอก
โอ้
ถ้ามัน มีปู่มีย่ามีภูมิที่ภูมิถามเทวาอารักษ์เพิ่นอยู่โศกอยู่ไสให้เนาะหาวัดมันสิขึ้นสิภูมิสิขึ้นเนาะ
ครับเนาะ หามาสร้างบุญนำกันเนาะพระอาจารย์เนาะ
หาโศกหาหมาน
เพิ่นกำลังสร้างศาลาครับพี่น้อง FC ทุกท่าน
หันแม่นว่าพระอาจารย์ฮู้ก็สิเชื่อแล้วล่ะไม่ได้ <laughs> หามันโศกมันหมานเนาะแม่นบ่
ครับสาธุครับสาธุครับ
สาธุเจริญพร
เบิ่งอันขันน้ำมนต์
นี่ครับพี่น้อง FC ทุกท่านเป็นเลขบังเอิญครับพี่น้อง FC ทุกท่านเลขบังเอิญบังเอิญจังได๋ที่แอดบังเอิญรถ รถแมคโครพี่น้อง รถแมคโครมาสิว่าสิมาขุดเลยขุดต้นโพ แต่ว่าเกิดเหตุการณ์ประหลาด เหตุการณ์ประหลาดครับพี่น้อง FC ทุกท่านจะรูปแบบแนวทาง ทะเบียนรถครับพี่น้องหลวงปู่เพิ่นบอกว่าทะเบียนรถเด้อทะเบียนรถเด้อพี่น้อง FC ทุกท่านทะเบียนรถจะเป็น45 570และ507พี่น้องไปตัดเลนเอาทั้งช่องเสนอเป็นเพียงแค่สื่อกลางการตัดสินใจขึ้นอยู่นำ FC มักของเพิ่นก็จังเอาน้ำเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อบ่มักก็เบิ่งเพื่อความบันเทิงหลวงปู่เพิ่นกำลังสร้างศาลาครับพี่น้อง FC ทุกท่านหากมีโชคมีชัยร่วมบุญด้วยกัน ฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจทางทีมงานครับพี่น้องเพราะไม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาลงสวัสดีครับ